รีวิวสั้นกีตาร์ Washburn Sonar Master กีตาร์ที่ทำมาราคาดีมากๆเลย ซึ่งเป็นทรงกีตาร์ที่เลือกง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะคือทรง Strat แล้วก็มี pickup single coil single coil และ humbucking สเปคช่างมันนะครับ ผมจะมาพูดถึงการเล่นเฉยๆ พูดถึงเสียง clean ก่อนนะครับ ก็คือปิกอัพตัว neck นะครับที่เราจะเล่นกันบ่อยที่สุดในเสียง clean เนี่ยมีมาตรฐานเสียงที่ดีแต่รู้สึกว่าอยากปรับเพิ่มเบอร์สายนะครับ เพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยมาเป็นเบอร์ เก้า ผมอยากปรับขึ้นเป็นเบอร์ สิบ ถ้าคนมือเล็กอาจจะรู้สึกว่าคอใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเล่นได้นะครับ ปรับตัวไม่นาน sound เวลาเล่น overdrive นะครับผมก็ทำออกมาได้สนุกมือ ใครเผื่อจะเล่นล็อกนะครับ ก็พอไหวอยู่ สำหรับผมนะครับ เมื่อเทียบกับราคานะครับกำลังดีเลย ผมตั้งงบโมไว้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามกันครับนะจะแปลงโฉมมันซะหน่อย